ยายถ้าหนู เอาผัวแก่ หนูต้องสบาย นะนี่คือคำถามของเด็กวัยยี่สิบเก้า ความรู้สึกอยากเดินสายฝอ เคยมีแฟนมาแต่ไม่มีลูกนะฮะ อยากสบายถ้าเอาผัวแก่ผัวฝรั่งแก่เนาะ อันนี้พูดในมุมมองนะคะอ่าเล่าสู่กันฟังในมุมมองหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาหายายจ๋า ถามว่าเอาผัวแก่สบายจริงเหรอ ถ้าเรามองในมุมเงิน บางคนโชคดีนะคะได้เต็มที่เหมือนกัน เพราะอย่าลืมว่าฝรั่งอายุยืนเนาะถึงแม้เนี่ยเจอเขาบอกว่าเจอฝรั่งเจ็ดสิบกว่าถ้าให้ได้ก็คือจะเอาหนึ่งไม่ทำงานสองต้องมีเงินเดือนสามอ่ายังไงอะได้เที่ยวได้มาแต่ไม่อยู่เมืองนอกนะคะมันเป็นจุดที่ทางเลือกของสาวๆทุกๆคนไม่ผิด แต่จะได้ไม่ได้อ่ะก็อยู่ที่บุญวาสนานะคะคำว่าเราต้องการเงินเพื่อสบายทุกคนก็เหมือนกันแต่ทีเนี้ยบุญวาสนาหรือดวงเราจะไปเจอคนแบบไหนอันนี้คือปัจจัยสำคัญ นะมันฟันธงไม่ได้เลยนะ และหนึ่งสิ่งนะ คำว่าต้องสบาย ในมุมของ น้องคนเนี้ยจะเรียกหลานเรียกลูกก็ได้เลยเนี่ยลูกสาวคนเนี้ยนะ เพราะลูกสาวยายจ๋านี่ก็ยี่สิบเก้านะคะ เออสบายแบบไหนสบายแบบงานบ้านไม่ต้องทำอืมเสื้อผ้าไม่ต้องซักไม่ต้องปฏิบัติฝรั่งเหรอ มันเป็นไปได้เหรอนะแต่อยู่ในเมืองไทยก็ไม่แน่เนาะงานบ้านอ่ะจ้างสามร้อยนะฮะคือเหมือนกับหาแม่บ้านบ้านเราก็ถือว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเขาซื้อบ้านที่ช่องให้นะคะแต่การปฏิบัติสามี ในมุมดูแล ยามเจ็บยามป่วยอย่าลืมว่าการที่เราได้สามีอายุมากอืม ถ้าเขาแข็งแรงไม่เป็นโรคเป็นภัยนะคะก็ถือว่าโชคดีไป เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับเขาไป นะสาวลูกสาวต้องบอกอย่างนี้เลยนะเออเขาเจ็บเขาป่วยหนูต้องคิดเผื่อตรงนี้ไว้ด้วย นะคะเพราะอายุเขาเกินเจ็ดสิบเนี่ย เนาะ และหนึ่งสิ่ง อารมณ์ ความอยาก ความต้องการของตัวเอง เขาจะสนองให้เราได้ขนาดไหน แรกๆหลายๆคนคุยเนี่ย กับยายจ๋าทุกคนเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรกับหนูอยากได้เงินหนูอยากสบายหนูไม่อยากทำงาน อ่าเรื่องนั้นหนูไม่คิด แต่พอ หลายๆคนแต่งงานมาแล้วนี่หนูยี่สิบเก้า เขาเจ็ดสิบ กว่า นะ อ่าตอนแรกๆเราต้องการเงินต้องการปลดล็อกไอ้สิ่งที่เราไม่มี แต่พอเรามีเงินเข้ามาปั๊บ ทีนี้คุณจะโหยหาอ่าเขาเรียกว่าธรรมชาติของคน นะ ข้อนี้ไตร่ตรองและพิจารณาดีให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจสาว อ่าถ้าเราเป็นคนเฉยๆอ่าหรือคิดว่าอ่าเข้ามาแล้วนี่หนูก็เอาไว้ก่อนไหมอ่ะอยู่ไม่ได้หนูก็ไม่อยู่อ่าหนูได้หนูก็เอา อันนี้ก็ไม่ผิดคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะอ่าถ้าคุณมีใจแบบนี้เพราะการดูแลคู่ผัวตัวเมียบางคนสามปีสี่ปีห้าปีแต่หนึ่งสิ่งยายจ๋าขอฝากนะลูก เลิกลากันด้วยดีหรือแยกย้ายกันไป อย่าไปทำผิดกับใครเรื่องคำศีลข้อสาม เพราะอะไรรู้ไหมกรรมนั้นมันจะตามสนองเราคนไม่เห็นผีเห็น นะเทวดาเห็นสุดท้ายเทวดาก็ขาย ไปไม่ค่อยรอดนะ อันนี้พูดจากความรู้สึกเนาะ คิดไม่ผิดแต่การกระทำ นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการปฏิบัติปฏิบัตินะฮะและเวลาอยู่ร่วมกันกับอายุที่ต่างวัย เขาไม่ได้เอาเมียมาเป็นแม่ ไม่ว่าจะได้เด็ก หรือได้คนมีอายุรุ่นเดียวกัน นะฝรั่งเขาก็ไม่ได้โง่ เขามีเงินเขาซื้อความสุขคือเธอมาปฏิบัติดูแล ใจใส่กับข้าวกับปลาตุ้งติ้งนู่นนี่นั่นพาเที่ยวเดินควง อ่านะสำหรับคนมีเงินอาจจะเห็นเราเป็นตุ๊กตา หมาน้อย ไว้จูงเล่นประดับบารมี ก็ได้ นะคะเป็นนกในกรงทองอาจจะไม่ให้ทำอะไรเลยแต่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาคนที่มีเงินเนาะคนรวยนะคะอืมก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเองที่จะ ตัดสินใจและสัมผัสแต่สำหรับยายจ๋ามองว่ามันหลายคู่มากหลายคนมากกับการนั่งคุยอยู่ตรงนี้สามปีสี่ปีมานี่นะจาก เนาะว่าสำหรับคนที่หวังอยากได้เงินอยากสบาย ไม่ห่วงเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติขั้นต้นเพราะต้องการสิ่งที่ขาดเข้ามาทับถมนะให้กับตัวเองก่อนนะก็คือ เงินความสบายนะอยากได้นู่นนี่นั่นพอเต็มจากตรงนั้นนะสมองเราเนี่ยเขาเรียกว่าสมองคนนะ นะไม่มีวันพอ ทีนี้จะโหยหาในสิ่งที่ขาดอีกอย่างที่มันเข้ามาระหว่างที่อยู่กับฝรั่ง สุดท้าย น้อยคนมากที่จะทน ได้บางคนไม่อยากทิ้งผัวแก่เพราะมีเงินจุนเจือ อ่ะก็ต้องทำผิด แรกๆอืมก็คิดแค่ว่าเออไม่เป็นไร พอติดใจมันก็เตลิดเตลิดจนทำให้ชีวิตตัวเองพัง นะจนผัวฝรั่งจับได้ คิดว่าเขาอ่าไม่ลืนหูลืนตารักตัวเองอืมแล้วไม่อยู่ด้วยกันนะพี่น้องก็อ้างได้คนไทยนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็พังพังทุกคู่ นะพังจากการกระทำของเรา ถ้าคนที่ มีสามีแก่เนี่ย ยายจ๋าเขาบอกเมียเด็กเนี่ย นะเคสที่ยายจ๋าพูดนะยายจ๋าไม่ได้ว่าน้องคือเปรียบเทียบให้ฟังเนาะแล้วเราก็ไม่ตำหนิติกันนะคะมันเป็นทางเลือกของแต่ละคนชีวิตใครชีวิตมันนะคะอืมอย่างน้องที่มาเยอรมัน ตอนเนี้ยเขาแต่งงาน ก็เหมือนกันความคิดคือโอเคไม่เคยได้จากใคร มีความสุข นะได้เงินได้ทองแต่ การแลกเปลี่ยนก็คือปฏิบัติทำทุกอย่างมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่แม่บ้านไม่มีงานบ้านเป็นของเราทุกอย่างเป็นของเราดูแลเขาแล้วเขาเริ่มไม่สบายบ้างนู่นนี่นั่นและอารมณ์ตรงนี้อืมประเภทที่ว่าอยากกวนเมียเพราะเมียเด็กแต่ไม่มีความสามารถช่วยเมียให้เสร็จ ก็เลยเกิดเรื่อง นะอ่าพออยู่กันไปอ่ะปีสองปีสามปีเนี่ยผู้หญิงเรา จะพูดว่าเออไม่เป็นไรทนได้ นะได้เงิน พอสามปีสี่ปีห้าปีไป นะ น้องเขาห้าปีเนาะห้าปีไป รู้สึกกลายเป็นการทนทนทนมันกลายเป็นการเก็บกดพอออกไปคุยข้างนอกอืมอ่าออกไปทำงานไปคุยข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนะชีวิตเรามันมีทางออก แต่น้องเขาเนี่ยคุยกับยายจ๋า ได้หันไปหาผัวคุยกันตรงๆฝรั่งเขาอนุญาต ดวงเราจะได้แบบนั้นไหมอะแต่ภาคปฏิบัติเราอยู่กับเขามาห้าปีการเปิดใจนู่นนี่นั่นให้เขาได้เห็นว่าเราเป็นคนยังไง เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรเปิดใจให้กันและกันแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงก็ตามฝรั่งเข้าใจและแกก็อนุญาตว่าเออเธอไปมีแฟนได้นะเธอก็ยังไม่ต้องหย่าหรอกเธอตั้งใจเรียนตั้งใจให้ได้สัญชาติอืมถ้าวันข้างหน้าถ้าเธอมีคนที่รักจริง หวังแต่งกับเธอเธอก็ค่อยมาหย่ากับฉัน เพราะเป้าหมายของน้องเขาอ่าพูดถึงเรื่องสมบัติหรืออะไรเนี่ยมันมัน เขาเรียกว่าลูกเต้านู่นนี่นั่นเพราะพวกนี้เขาก็เปิดเผยไม่ใช่ว่าจดทะเบียนสมรสผัวแก่ตุยได้สมบัติตุยได้เงินเดือนแม่ไม้ตุยนู่นนี่นั่นเรายังสาว คำว่าสาว ยากที่จะรอจนสี่สิบห้านะสี่สิบห้าหรือสี่สิบเก้า ห้าสิบปีอีกหน่อยก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะอันนี้คือเคส ไม่ใช่ว่าความคิดโอหนูเป็นคุณนายได้ผัวแก่ต้องสบายไม่ไม่อยากทำอะไรตุยได้สมบัติฝันหวานนะคะได้เงินเดือนไม่ไม่ เปิดใจและเคลียร์และก็ฟังให้โป่ง นะ คำว่าสมบัติเนี่ย อ่าแต่ถ้าเรามีความสามารถขอเขาตั้งแต่อยู่เนี่ยอะเก็บกรรมเก็บกรรม นะเขารวยจริงมีการอ้อนลูกอ้อนลูกทนได้บ้านได้นู่นได้นี่เรายังจะต้องมาปกป้อง และป้องกันเพื่อไม่ให้ลูกเขาหรือคนอื่นมาเรียกร้องคืนได้อีกข้อ นะคะเพราะสิทธิ ของฝรั่ง ไม่ว่าพ่อไปแต่งงานกับใคร หรือทำอะไรอยู่กับใคร ลูกเขามีสิทธิ์ในส่วนของพ่อเขา อ่าเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเมืองไทยอ่ะบ้านอ่ะเป็นชื่อของเมียคนเดียวเพราะว่าฝรั่งไม่มีสิทธิ์มีชื่อในบ้าน สายเงิน เดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้มองแค่หลักฐานสายเงินที่มันไหลออกไปแถมไปแล้วไม่มียอดเงินตรงนั้นก็ตามแต่มันไหลเข้าไปหาใคร อ่าเขาก็มีสิทธิสิทธิส่วนของเขาลุกขึ้นมาโต้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะมันก็เป็นความรู้เนาะให้เราพินิจพิจารณาแล้วเช็คตัวเองป้องกันตัวเองเผื่อสิ่งที่ได้อย่าให้ใครมาก้าวก่ายได้ถ้ามันเข้ามาในมือเราแต่จุดเริ่มต้นเราก็พินิจพิจารณาให้ดีนะสาวนะความสุขของเราจะอยู่ที่เงินหรือจะอยู่ที่ การความ ความรักเกื้อกูลเงินน่ะมันไม่ขาดอยู่แล้วสำหรับฝรั่งนะถึงแม้อายุมากอายุน้อยก็ตามเงินเดือนเขาเนี่ยเลี้ยงเมียได้ถ้าเจอคนแบบศีลเสมอกันใจเท่ากันไปด้วยกันได้เราทำงานเพิ่มเติมในส่วนเก็บของเรา ก็ถือว่าจะมีความสุขเพราะหลายๆคนตัดจากคำว่ารวย ออกจากกงทองนะอ่าออกจากผัวเฒ่า อ่ามาทำงานมามีแฟนที่เที่ยวด้วยกันคู่ด้วยกันปอดต่างคนต่างดูแลกัน หลายคู่มีความสุขยิ่งกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเขาเนาะเราก็มาพูดมุมมองที่เราเห็นหลายๆคนนะคะการตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวเองก็ขอให้สมหวัง ทุกประการเนาะพี่ๆน้องๆเข้ามาคอมเมนต์ก็เสริมเติมให้ด้วยอย่าตำหนิติกันนะคะมันก็เป็นข้อคิดความคิด ในช่วงระหว่างขาดอืมคนเราเนี่ยมักจะโหยหาสิ่งที่ไม่เคยมีนะพอมีส่วนนี้แล้วเดี๋ยวก็จะโหยต่อไปสิ่งที่ขาดนะเพราะว่ามันไม่มีอะไร perfect นะได้ผัวไม่รวยแต่ผัวดีเก้ากุลอืมเขาไม่มีเงินให้มาก อ่าเขาเลี้ยงดูเราได้ ใครล่ะจะอยากได้แต่สำหรับยายจ๋านะก็คือบุญวาสนาบุญวาสนา <laughs> บุญวาสนา วาสนาเราเนาะ อ่าเทียบเท่ากันไม่ได้นะถ้าเราพึงพอใจ ในสิ่งที่เราเป็นหรือ อ่า เราอยู่กับคนรวยอยู่กับคนแก่เราแลกด้วยแรงปฏิบัติเขาแล้วเราฝืน อ่าปิดกั้นในความต้องการของตัวเองได้ก็ไม่ผิดนะทุกคนอ่ะสู้เด้อขอให้สมหวังทุกประการ กันทุกคนจ้าสาวๆ